สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้นะก็จะมาทำนายดวงชะตาอนาคตของคุณกับหัวข้อที่ว่า ชัยชนะที่รอคุณอยู่เหนือกว่าศัตรูอย่างไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะดวงชะตาของคุณนั้นโดดเด่นเหนือกว่าศัตรูแน่นอนนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Libra ราศีตุลธาตุลม Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Gemini ราศีมิถุนธาตุลม Aquarius ราศีกุมธาตุลม Earth ธาตุดินพฤษภมังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี10 15 3 23 4 11 7แล้วก็26แม่หมอได้นะสุ่มจับไพ่พรหมยานนะซึ่งเป็นพลังงานของแม่หมอด้วยนะคะในการส่งผ่านตรงนี้ไม่ได้เลือกไม่ได้แบบเหมือนเปิดหน้าไพ่แล้วเลือกออกมานะทุกคนกวาดแบบนี้เลยแล้วก็เลือกออกมาเป็นพลังงานของแม่หมอเองนะคะ ไพ่เทพสุข นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวของท่านเองนะคนที่จับได้ไพ่ใบนี้จะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ความรัก และก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตานะรูปงาม นามเพราะนะคะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สวยสดงดงามผิวพรรณนะคะเปล่งปลั่ง แล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของการที่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู อย่างมั่นคงในด้านของ ทรัพย์สินนะเงินทองข้าวของต่างๆนะคะ เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งอดทนบึกบึนมุมานะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่สมบูรณ์พูนสุขร่าเริงแจ่มใส สะดวกสบายทั้งกายและก็ใจ นะคะในชีวิตเนี่ยจะได้พบเจอแต่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักก็โดดเด่นมากนะคนโสดเนี่ยนะได้พบเจอเนื้อคู่นะคะหรือว่าได้พบเจอคู่รักคนรักหรือว่าถ้ามีคู่รักคนรักแล้วชีวิตรักนะจะสนับสนุนเกื้อกูลกันยั่งยืนนะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องการเงินการงานและความสำเร็จนะคะ และก็นะมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ลำบากนะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าช่วงนี้นะคะอาจจะ เรียกว่าอวบอ้วนนะกินอร่อยนะใช้ชีวิตแบบหรูหรานะมีความสุข แล้วก็คนโสดก็มีความรักดีๆเข้ามาคนรักดีๆเข้ามาอีกนะคะและไพ่พระพิฆเนศ ปางราชาโชค นะคะก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้และความสำเร็จนะคะก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภความสุข นะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะจะมีความสุขกายสบายใจมีความสมบูรณ์พูนสุข นะคะ อยู่กินสุขสบายอย่างพระราชาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการได้รับอุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีชีวิตราบรื่น เรียบราบนะราบเรียบไม่ค่อยมีอุปสรรค ปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยเหลือเป็นอย่างดีเรื่องการงานและการเงิน นะคะมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือนะแต่ก็อย่าชะล่าใจ นะคะต้องวางแผน เรียกว่า กินอยู่อย่างพอเพียงประหยัดหรือว่าเก็บออมด้วย นะคะระวังในเรื่องของการที่ อาจจะเกิดสภาวะปัญหาการเงินเกิดขึ้นนะฉับพลันด้วย นะคะวางแผนให้ดีเนาะ และไพ่ของเกี่ยวกับในเรื่องของบาปบุญนะคะ คุณงามความดีสิ่งดีงามนะทุกๆคน นะต่างก็เมื่อเกิดมา เป็นมนุษย์นะคะหรือว่าสัตว์ทั้งหลาย มีในเรื่องของการที่จะต้องนะคะสิ้นอายุไข และจะต้องมาการมีการมารอการตัดสิน ตามบุญและก็บาปนะที่ได้เคยกระทำไว้ นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่ พญายมราชนี่แหละนะจะเป็นผู้ตัดสินวาระสุดท้ายของชีวิตของท่าน เป็นการพิพากษาลงโทษบาปบุญนะที่เคยทำไว้ในอดีต ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้ฉะนั้นนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือว่าบาปบุญเก่านะที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะชีวิตของเรานะก็จะเกิดในเรื่องของการที่แบบมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์คละเคล้าปะปนกันไป นะคะแล้วก็มีในเรื่องของบทเรียนเข้ามาในชีวิตที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรค แล้วก็ปัญหานานาประการไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหา การล้มละลายหรือว่าการ ใช้ชีวิตคู่นะคะที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะจะต้องเหมือนกับ เมื่อเกิดขึ้นหรือว่ามีปัญหาเข้ามาค่อยๆแก้ไข นะค่อยๆใช้ชีวิตไปอย่างระมัดระวังยอมรับแล้วก็รู้จักปล่อยวางแล้วก็นะคะเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ นะคะ มีโอกาสนะทำสิ่งใหม่ทำกรรมดีใหม่นะคะเมื่อได้ชดใช้ผลกรรมไปแล้วเนาะนี่คือไพ่ออกมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของบาปบุญที่เคยทำ นะหรือว่าผลกรรมที่เคยทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆนะคะโชคลาภความสำเร็จความรักที่ดีการเงินการงานที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของคุณ พลังงานของคุณนะคะ ชีวิตเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันสอนบทเรียนอะไรให้กับคุณนะคะ สอนอะไรให้กับคุณบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างมาดูกัน คุณได้เรียนรู้นะประสบพบเจอเรื่องราวอะไรบ้างในชีวิต เจ็ดดาบนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับว่า คุณก็อาจจะไม่ได้อยากจะเจอ <laughs> ไม่ได้อยากจะเรียนรู้ นะคะ แต่มันก็ต้องเจอก็ต้องเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ สังคมที่ทำงาน หรือว่าคนที่คุณ รู้จักนะคะ หรือว่าใช้ชีวิต ทำงานร่วมด้วยเนี่ย ก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีคละเคล้าปะปนกันไป ผู้คนเหล่านี้ เข้ามาสอนบทเรียนให้กับคุณนะว่าคุณควรที่จะใช้ชีวิตอยู่นะในสังคมนั้นอย่างไร ต้องรู้จักปรับตัวนะ ต้องรู้จักเรียนรู้ ต้องรู้จักเอาตัวรอด นะ ต้องรู้จักนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุข ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางสังคม ท่ามกลางผู้คนที่แบบ หน้าซื่อใจคดอะไรเงี้ย คือต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ ทำให้ตัวของคุณเหมือนกับว่าจากที่เคยเป็นคนที่อาจจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไป เมื่อได้ประสบพบเจอกับบุคคลหลายๆรูปแบบนะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ย เข้าใจที่จะใช้ชีวิตนะคะกับมนุษย์ กับสังคมมนุษย์นะคะ ไม่ใช่ดีจนเกินไปจนทำให้นะมีคนเอารัดเอาเปรียบคุณในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วทนไม่ไหว นะคะ ก็อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรือว่านะโกรธเกลียดชิงชังกัน หรือว่าอาจจะเจอผู้คนที่แบบเหมือนเห็นชีวิตเราดีมีความสุขนะคะ มีกินมีใช้หรือว่าดีกว่าเขาก็เกิดความอิจฉา หรือว่ากลั่นแกล้งในสถานที่ทำงาน หรือว่าชิงดีชิงเด่น นะคะ ในความโดดเด่นในสถานที่ทำงาน มีการโอ้อวด มีการแบบเหมือน ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าแข่งขันกันอารมณ์นี้ ฉะนั้นตัวของคุณก็น่าที่จะได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตนะกับเพื่อนมนุษย์กับสังคมนะคะ แต่ตัวของคุณก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแหละนะ แต่ เรียกว่ารู้จักที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองนะ คือนำความฉลาดนะคะ ไหวพริบปฏิภาณ นะคะ จดจำเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยนำมาเป็นบทเรียน นำมาต่อยอดชีวิต นำมาเหมือนกับว่ารู้จักเอาตัวรอดเมื่อเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ ที่มันไม่ดีนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เรียกได้ว่าคุณกลายเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้นิสัยใจคอของเพื่อนมนุษย์ การทำงานกับเพื่อนมนุษย์ หรือว่าพฤติกรรมนะ บางสิ่งบางอย่าง บางทีนะคะ เราเจอเยอะๆ เจอบ่อยๆนะคะ คือมันอาจจะไม่รู้สึกนะ แบบว่าอยากจะไป ห้ำหั่นกันอะไรขนาดนั้นแต่มันรู้สึกรำคาญใจนะคะแต่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่า เจอบ่อยๆเจอซ้ำๆก็เลยรู้จักปล่อยวางรู้จักให้อภัยนะแล้วก็ไม่สนใจไปสนใจชีวิตของตัวเองดีกว่านี่คือสิ่งที่คุณเจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชัยชนะ ที่รอคุณอยู่นะคะที่มันเหนือกว่าศัตรูเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง นะคะก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคุณครูบาอาจารย์นะคะไพ่พรหมยานที่ออกมาบอกนะเพราะว่าพลังงานของคุณนะมีในเรื่องของความสุขความสำเร็จความสมหวังความโชคดีนะคะแล้วก็ความดีของคุณความสุขของคุณขึ้นอยู่กับกรรมดีที่คุณเคยสร้างไว้ นะส่วนบาปกรรมนะคะมันอาจจะเหมือนกับว่ามันอาจจะตามมาทีหลังหรือว่ามันน้อยมากก็ได้เรามาดูกันว่าชัยชนะที่รอคุณอยู่ เหนือกว่าศัตรูเรื่องอะไรบ้าง Page of Swords นะคะ ก็จะมีพลังงานของศัตรูที่เขาเนี่ยเฝ้าจับจ้องส่องดูชีวิตของคุณ นะในชีวิตของเขาดูเศร้าโศกดูทุกข์ใจดูมีปัญหาการเงินดูมีปัญหาชีวิตครอบครัวที่ไม่สุขสมหวัง นะเหมือนตัวของเขาเนี่ยได้เลือกหรือว่าได้ทำได้เลือกบางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยศัตรูของคุณ คนคนนี้น่าที่จะ เป็นคนที่เลือกความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นการแย่งชิงคุณไป หรือว่าครอบครองคนรักของคุณไปนะเมื่อได้ครอบครองคนรักของคุณแล้ว นะคะศัตรูคนนี้ กลับนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแรกๆมันอาจจะมีความสุขอะนะแต่หลังๆมานะคะมันเกิดในเรื่องของวิบากกรรมไงเห็นไหม The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาหนุนนำพาให้ชีวิตของเขาจากที่คิดว่า ได้พบเจอกับความสุขนะคะแย่งชิงของคนอื่นมาแล้วนะคะหรือว่าทำพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างกับคุณแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็หนีไม่พ้นวิบากกรรม เกิดสภาวะ รับผลกรรมนะคะปัญหาในเรื่องของการเงิน ชีวิตตกต่ำ ย่ำแย่เครียด กับความสัมพันธ์ที่ได้ไป นะคะเห็นไหมชีวิตของคุณเนี่ย คือในขณะที่ศัตรูนะอาจจะแอบส่องแอบดู ชีวิตของคุณนะเมื่อเขาได้ครอบครองแย่งชิงคนรักของคุณไปท้ายที่สุดแล้วเขาก็หนีไม่พ้นในเรื่องของวิบากกรรมอยู่ดีนะคะ ใครทำร้ายคุณไว้เนี่ยในผลกรรมอะไรที่ทำไว้กับคุณรู้สึกว่าเขาได้รับผลกรรมแล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่ถูกแย่งชิงคนรักสามีไป และ ชัยชนะของคุณที่เหนือกว่าศัตรูนะคะคุณอาจจะเจอพลังงานผู้คนที่ เรียกว่านินทาใส่ร้ายป้ายสีไม่ชอบคุณกลั่นแกล้งคุณนะจนทำให้คุณเหมือนกับหลบหน้าหลบตาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้าย นะคะ ไปทำสิ่งอื่น หรือว่าเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ได้ พลังงานของศัตรูเนี่ยนะคะรู้สึกว่าเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ เขา น่าที่จะใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านของเขาอะนะในการที่เหมือนกับขับไล่คุณ นะคะ อาจจะเป็นคำพูดของเขานะการกระทำที่แบบมันเฉลียวฉลาดนะที่กลั่นแกล้งคุณนะโดยเหมือนกับ ใช้ในรูปแบบของการที่พูดหรือว่าทำให้คุณเบื่อหน่าย ให้คุณเอือมละอานะคะ หรือว่าให้คุณไม่อยากจะทำงานอยู่ที่นั่น นะเหมือนขับไล่คุณอะนะคะ แต่ ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าตัวของคุณ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะไม่ได้เป็นคนจนตรอกนะ เป็นคนที่วางแผนชีวิตดี มีเรื่องของ ความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านที่สามารถจะไปทำอาชีพอะไร ก็ประสบความสำเร็จนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าขยันอยู่แล้ว นะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน นะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะเกิดปัญหา สภาวะนะการตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับคือไม่ยอมแพ้ ฉันทำอะไรก็ได้ นะ ฉันมีความรู้ความสามารถ ฉันจะสามารถที่จะนำความรู้ของฉัน ไปสร้างรายได้ สร้างอาชีพนะคะ นะ แม้ศัตรูจะทำ เหมือนกับว่าใช้เทคนิคนะ วิธีการกลั่นแกล้ง หรือว่าหาเรื่องหาราวคุณนะ ใส่ความคุณนะคะ ในสถานที่ทำงาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเหมือนกับจนตรอกนะคะ แม้คุณจะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไป แต่คุณก็ยังมีความรู้ความสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะ สร้างรายได้ ชัยชนะของคุณที่เหนือกว่าศัตรูนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการลงทุน นะคะ การสร้างรายได้นะ เป็นคนฉลาดนะ ที่เหมือนกับว่า ทำมาหากินเก่งนะคะ เลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนอดทนด้วย เป็นคนขยัน นะ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนการเงิน ต่อยอดเงินอะไรเงี้ย เป็นคนทำงานหลายอย่างแล้วนะคะ ไม่ท้อไม่ถอย นะ อดทนมากๆนะ แม้ชีวิตจะมี การเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะ หรือว่ามีสถานการณ์เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เรียกได้ว่า คุณเป็นคนที่ มีทรัพย์สมบัติเก่านะ มีเงินทองมีข้าวของที่เก็บออม นะคะ ประหยัดไว้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของคุณก็สามารถที่จะไปทำธุรกิจการงานอย่างอื่นได้นะคะ ทรัพย์สมบัติตรงนี้อาจจะเป็นเงินทองด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถด้วย ไปต่อยอดไปพัฒนา หรือว่านะสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะจากศัตรูของคุณเนี่ย จะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตนะ การกระทำคำพูดนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นบทเรียนเป็นบททดสอบนะ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย ไปเล่าไปแสดงไปพูด นะ ไปเหมือนกับว่าสามารถทำให้ตัวของคุณ มีวิวัฒนาการนะ ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะ โดยเฉพาะใครที่แบบเหมือนทำคลิปทำคอนเทนต์นะ เกี่ยวกับในเรื่องของ กำลังแรงใจคอนเทนต์ เกี่ยวกับในเรื่องของคำกลอนนะเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยก็ได้เลยเกิดมาจากประสบการณ์นะคะเกิดมาจากการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยสถานการณ์เหตุการณ์ นะคะเจอกับชีวิตจริงๆก็นำไปต่อยอดสร้างรายได้ทำคลิปให้เป็นประโยชน์ให้เป็นกำลังใจต่อผู้อื่นได้ และชัยชนะของคุณที่เหนือกว่าศัตรูนะก็เป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย แม้คุณจะประสบพบเจอปัญหา นะคะภายนอก แต่ภายในจิตใจของคุณคือเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบความรักที่ดี นะคะที่มาเติมเต็มความสุขให้กับคุณคือความรักของคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่คอยช่วยเหลือคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะอยู่ไกลๆนะคะหรือว่าบางคนท่านก็เหมือนกับว่า ด้วยความที่ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีความรับผิดชอบนะคะต่อครอบครัวนะคะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นความหวังของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยฉะนั้น ท้อไม่ได้ถอยก็ไม่ได้นะคะเจออุปสรรคเจอปัญหาก็ต้องไปให้ได้ต้องหาทางออกให้เจอนะนี่คือความมุมานะความเพียรพยายามความอดทนของคุณที่จะไปถึงเป้าหมายแล้วก็สร้างความสำเร็จนะคะไม่เหมือนศัตรูนะศัตรูเนี่ยคือแบบเจอปัญหานิดหน่อยนะคะนะก็คิด เพียงแค่ว่า นะไปอิจฉาเขาไปนินทาเขาไปใส่ร้ายป้ายสีเขาทำไมไม่เอาเวลาตรงนั้นไปคิดหาโอกาสที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพหรือว่าทำตัวสนิทกับสนมกับคนที่เขาเก่งนะที่เขาแบบมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการสร้างรายได้อารมณ์เนี้ยนะคะคือศัตรูไม่คิดได้เพียงแค่นินทาใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาแล้วก็หาข้อผิดพลาดของเธอเพื่อที่จะไปเล่านะคะเพื่อที่จะไปซุบซิบนินทาแล้วก็ไปหัวเราะลับหลังอะไรเงี้ยนะคะ และชัยชนะของคุณที่เหนือกว่าศัตรูนะคะก็เป็นในเรื่อง The Temperance การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการที่เจอสถานการณ์เรื่องราวที่มันเจ็บปวดทุกข์ใจไม่สบายใจวิตกกังวลใจเจอปัญหาเจอเรื่องราวนะแต่บุญกุศลที่คุณเคยทำเนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่เศร้าไม่นานทุกข์ไม่นานจนก็ไม่นาน นะสักพักก็มักที่จะมีในเรื่องของคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือนะคะเป็นคนที่เรียกว่า จนไม่นานนะเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอ นะเรียกว่า เรื่องราวที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ย คือ เหมือนกลับมานอนคิด กลับมาชาร์จแบตอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ลุกขึ้นสู้ใหม่อารมณ์นี้เลย คุณใช้ในเรื่องของพลังงานนะความกดดันพลังงานลบๆของศัตรู นะหรือว่าคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามอะไรเงี้ยนะ มามีผลต่อการสร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณได้รับชัยชนะและความสำเร็จเนี่ยมันเป็นการที่แบบ manifest นะจิตใจภายในของคุณ เปลี่ยนแปลงภายในของคุณไง เพื่อไปสู่ความสมบูรณ์แบบในชีวิต นะเปลี่ยนจิตใจที่อ่อนแอกลายเป็นจิตใจที่เข้มแข็ง ป่วยไม่นาน เจ็บไม่นาน ทุกข์ใจไม่นาน และ The Magician ก็เป็นพลังงานของคนที่แบบมีบุญเก่าอยู่แล้วอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความฉลาด นะมีไอเดียมีหัวคิดที่แบบ เป็นคนที่สามารถที่จะบริหารจัดการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ อุปสรรคมันคือยาบำรุงนะคะมันคือยาฟื้นฟูนะคะความรู้ความสามารถนะคะอุปสรรคคือ แรงกระตุ้นผลักดันให้ตัวของคุณก้าวเข้าสู่นะเส้นทางหรือว่าเป้าหมายที่ดี พลังงานของคุณชัยชนะความสำเร็จของคุณ คุณเป็นคนที่ได้รับแรงนะสนับสนุน ได้รับความรักจากคนรักจากเพื่อนจากสังคมที่ดี ตัวของคุณเนี่ยนะสามารถที่จะเหมือนกับว่าโลดแล่นใช้ชีวิตที่อิสระ นะคะใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะสร้างในเรื่องของ อาชีพการงานรายได้ของคุณได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ต่อยอด นะสร้างอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับ เรียกว่า ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อะไม่ต้องวิตกกังวลใจเลยเพราะว่าวางแผนมาดีแล้วไง นะเป็นคนที่คิดละเอียดรอบคอบวางแผนในเรื่องของการเงินดีนะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่านะ จะมีรายได้หรือว่าจะมีผลผลิตนะสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันผลิดอกออกผลในช่วงนะคะปลายๆของชีวิตนะอาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจในช่วงของการที่แบบรอคอยผลผลิตอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ปัญหานะคะ คนเราก็คือเหมือนกับว่าจะต้องมีอุปสรรคบ้าง เพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นนะคะจะต้องมีปัญหาให้คิดบ้างนะคะสมองจะได้ไม่ฝ่ออารมณ์นี้ และชัยชนะของคุณ ที่รอคุณอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจที่จะเป็นคนที่เลือกที่จะเดินหนีในเรื่องของปัญหาที่มันไม่สามารถจะควบคุมได้อะนะอย่างเช่น ปัญหาที่มันเกิดจากจิตใจของมนุษย์ ปัญหาที่มันเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงคำพูด นะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาที่มี ในเรื่องของการต่อต้านนะคะ พลังงานของเราหรือว่าไม่เห็นชอบ ไม่เห็นดี ไม่เห็นงามกับเรา เราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนนะ ไปบังคับให้เขาคิดดีกับเรา พูดดีกับเรา ทำดีกับเราได้นะคะ เดินหนีไปซะ นะ เดินไปสร้างโอกาสใหม่ เดินไปทำสิ่งใหม่ เดินไปใช้ความรู้ความสามารถที่อาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะคะ กลุ่มสังคมเดียวกัน กลุ่มที่มีความคิดนะแนวคิดไอเดียเหมือนกัน กลุ่มที่อยู่ในศีลธรรมเหมือนกัน อยู่ในคุณงามความดีเหมือนกัน ส่วนคนที่นะคะ ที่คิดไม่ดีนะ คิดนอกกรอบคิดนะ ที่มันเหมือนกับว่าไม่สนับสนุนคุณ ไม่เชื่อคุณ ไม่เคยให้กำลังใจคุณนะคะ เดินหนีมันซะ อย่าไปใส่ใจ แล้วก็รู้ให้เท่าทันด้วย ว่าพลังงานของคนแบบเนี้ย นะ เป็นอุปสรรคแน่นอน เป็นในเรื่องของขวางกั้นนะคะ โอกาสความสำเร็จของคุณ ทำให้คุณประสบความสำเร็จช้าลงนะ อย่าไปสนใจ นะ พลังงานแค่นี้นะคะ คนที่ เราตัดสินใจตัดเขาออกจากชีวิตหรือว่าเขานะคะ ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเราเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เก็บไว้ทำไม <laughs> นะ นี่คือหน้าไพ่บอกนะว่าชัยชนะของคุณรอคุณอยู่ถ้าหากคุณเลือกที่จะตัดสินใจเดินหนีจากสถานการณ์เหตุการณ์บุคคลที่ไม่ได้สนับสนุนคุณเลย คุณจะเจอคนที่เป็นกลุ่มสังคมเดียวกันนะคะ คุณจะเจอพลังงานของความมั่นคงในชีวิต หรือว่าอนาคตที่ดีรอคุณอยู่นะคะ และชัยชนะ ที่รอคุณนั้นเหนือกว่าศัตรูอย่างไร The High Priestess บางคนบางท่านนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์นะ ใครเห็นใครก็รักนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ และมักที่จะ ให้ความรักให้ความช่วยเหลือนะคะ เกื้อกูลสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เป็นเหมือนมือพระเจ้าเนี่ย คุณ เหมือนกับว่ามีพลังงานบุญนะ กุศลที่คุณทำเนี่ย มันทำให้ตัวของคุณได้เจอคนที่ดี ได้ไปสู่เส้นทางที่แบบเหมือนเป็นเส้นทางเดียวกันกับคุณ เป็นกลุ่มบุคคลที่สนับสนุนคุณ หรือว่าโอกาสที่คุณได้รับเนี่ยนะ มันอาจจะเป็น ของของคุณ เป็นบุญกุศลของคุณด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Judgment ออกมาเป็นในเรื่องของการสิ้นสุด ชะตากรรมปัญหาชีวิตนะคะ ความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทุกข์ไปตลอดชีวิต ชีวิตของคนเรานะ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ เกิดมาจากผลกรรมที่เราทำนะคะ เชื่อว่าคุณก็น่าจะเป็นคนที่สร้างผลกรรมดีด้วย นะ ในเรื่องของความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ความทุกข์อาจจะเกิดมาจากอดีตชาติ หรือว่าเมื่อครั้งที่คุณเคยทำผิด พลาดไป นะ เมื่อได้ชดใช้วิบากกรรมแล้ว มันก็จะได้สิ้นสุดลงนะ ชีวิตของคุณก็จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอกาสใหม่นะ ความสำเร็จใหม่นะ แล้วก็อย่า ละเลิกนะ ความพยายามนะคะ แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะ เพราะว่าหน้าไพ่ออกมาบอกว่า เมื่อรับผลของการกระทำวิบากกรรมนั้นแล้วนะคะ ความเจ็บปวดเนี่ย10 ดาบคือมันสุดแล้วนะ มันหมดแล้ว มันได้รับมาหมดแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว The Judgment เนี่ยเป็นการสิ้นสุดนะ และก็เป็นการได้รับโอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ อยู่ที่ว่าคุณจะรับมัน หรือว่าคุณจะปฏิเสธมันนะคะ เพราะว่าความสำเร็จถ้าหากคุณได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณคว้าสิ่งใหม่ๆเป็นโอกาสเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอน ไพ่เดอะซันรออยู่เห็นไหมนะ ถ้าไม่ move on ตอนนี้จะ move on ตอนไหน โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามา ชัยชนะและความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ส่งพลังงานมาบอกคุณว่า ชัยชนะที่คุณรออยู่เหนือกว่าศัตรูแน่นอนนะคะ ศัตรูจะต้องพ่ายแพ้ราบคาบต่อคุณ กดรับพลังงานด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ